ถวายทานพร้อมกัน นันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะกาลังกะโลมะเส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุอาโหพุทโธ
สาธุอะโหพุทโธ
คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สาธุอาโหธัมโม
สาธุอะโหธัมโม
คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สาธุอาโหสังโฆ
สาธุอะโหสังโฆ
คุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สุทินังวัตเมธานัง
สุทินังวัตเมธานัง
อาสาวะกายวหังโหตุ
อาสาวะกยวหังโหตุ
ข้าพเจ้าทั้งหลายยินดีในทาน
ข้าพเจ้าทั้งหลายยินดีในทาน
การถวายของขอจงได้สำเร็จ
การถวายของขอจงได้สำเร็จ
อาสวะไขยสิ้นไป
อาสวะไขยสิ้นไป
แห่งกิเลสและเครื่องดองสันดาน
แห่งกิเลสและเครื่องดองสันดาน
บรรลุถึงซึ่งนิพพาน
บรรลุถึงซึ่งนิพพาน
ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเถิด
ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเถิด
มานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
มาตตาภัตตานิ
มาตตาภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มาตตาภัตตานิ
มาตตาภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเทวะ
มาตาปิตุต ทินันจา
มาตาปิตุอาทินันจา
ยาตกานัง
ญาตกานัง
กาลตกานัง
กาลตกานัง
ทีฆารตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
อิทังเมธานัง
อิทังเมธานัง
มาตาปิตุอาทินัง
มาตาปิตุอาทินัง
ยาตกานัง
ญาตกานัง
สังวัตตุไมหัง
สังวัตตุไมหัง
มาตาปิตาทโย
มาตาปิตาทโย
ยาตกา
ญาตกา
อิมัสสะ
อิมัสสะ
กามัสสะ
กามัสสะ
ปัจจิง
ปัจจิง
ละพันตุมะมะ
ลาพันตุมะมะ
เอกัสสะ
เอกัสสะ
อันว่าทานของข้าพเจ้านี้
อันว่าทานของข้าพเจ้านี้
จงเป็นไปเพื่อญาติทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตราบุตรี
บุตราบุตรี
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอจงได้รับส่วนบุญแห่งทานนี้
ขอจงได้รับส่วนบุญแห่งทานนี้
ตามความประสงค์
ตามความประสงค์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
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 นุโมทามิ
นะใจ
ครับพิธี ถวายสังฆทานก็จบลงพี่น้องสาธุนำกันเด้อผู้บ่ได้มาครับผมได้บุญนำกันครับสวัสดีครับ